ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน
ความสำเร็จในการขับเคลื่อนกิจกรรมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ผู้นำต้องทำก่อน บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ นายถาวรบุญศรี นายอำเภอหนองหงส์ ร่วมกับนางสาวประภัสสรชัยสิทธิ์ พัฒนาการอำเภอหนองหงส์ ร่วมกับส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกับเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอหนองหงส์ ชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ดำเนินกิจกรรมเอามื้อสามัคคี ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกิจกรรมดังกล่าวเป็นโมเดลต้นแบบในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ขับเคลื่อนชุมชนให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตามแนวทางที่กระทรวงมหาดไทยได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยอำเภอหนองหงส์ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ปลูกผักตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ทั้ง เจ็ด ตำบล หนึ่งร้อย หมู่บ้านกว่า หนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ครัวเรือน เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ผ่านผู้นำต้นแบบทั้ง เจ็ด ตำบล จะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาที่ตัวเราก่อน อำเภอหนองหงส์ยังได้ขยายผลอย่างต่อเนื่อง ภายใต้โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ผ่านเครือข่ายโคกหนองนาที่เป็นศูนย์แบ่งปันกล้าไม้ และอำเภอหนองหงส์ยังได้เปิดตลาดประชารัฐ หน้าที่ว่าการอำเภอหนองหงส์ทุกวัน จันทร์ พุธ ศุกร์ ของสัปดาห์ เพื่อเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้นำพืชผักผลผลิต ภายในแปลงของตนออกมาเพื่อจำหน่ายแลกเปลี่ยน เป็นการสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน เพื่อความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหนองหงส์